สวัสดีค่ะวันนี้พบกับ DawNy_StoryChannel นะคะ วันนี้ดาวก็จะพาไปทำกับข้าวเย็นค่ะ วันนี้ไม่มีอะไรกินเลยเนี่ยอยู่ในห้องทำการบ้านนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ โอเคนะคะเราก็จะมาทำไก่กันนะคะ ตอนนี้เราไก่เอามาไว้ตรงเขียงแล้วนะคะค่ะอันนี้เป็นอกไก่นะคะ เราจะกินส่วนอกมันนะคะ อกไก่ บอกว่าหมูแพงกินไก่ไปก่อน ช่วงนี้ ลดความอ้วนไปด้วย นี่นะคะ นี่คือไก่ นี่คือส่วนผสมที่เราจะใส่นะคะ เราใส่ไม่เยอะนะคะ ก็ใส่ เดี๋ยวขอหั่นเนื้อไก่ก่อนนะคะ ภาพไปตอนที่หั่นไก่เสร็จแล้วนะคะ ไปดูกัน เสร็จแล้วนะคะสำหรับอกไก่ผัดซอสญี่ปุ่นค่ะ ต่อไปเริ่มทำสลัดอกไก่ค่ะ ต่อไปแล้วนะคะ แล้วก็ใส่น้ำลงในกระทะแล้วก็ใส่เมล็ดผักรวมนะคะ พอน้องเริ่มเดือดแล้วนะคะ เราก็จะต้มอยู่งั้นแหละค่ะ ต้มให้น้องสุกๆไปเลยค่ะ ต่อไปแล้วก็ต้มอกไก่ด้วยนะคะ อกไก่ที่เราแบ่งไว้นะคะ ที่เราจะทำสลัดผักอกไก่ค่ะ คนเล็กน้อยนะคะ ให้น้องสุกเร็วๆค่ะ พอน้องสุกแล้วนะคะ เราก็นำมาจัดใส่จานเลยค่ะ จัดให้แบบตามใจชอบเราเลยก็ได้ค่ะ แบบสวยๆเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับสลัดผักอกไก่ของเรานะคะหูยน่ากินมากเลยอ่ะ อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามได้ที่ช่อง DawNy_StoryChannel ด้วยนะคะ